Journey the Series แก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย
สนับสนุนโดย จี เอ็ม Magazine เติมของหวานให้ร่างกายกันเต็มที่แล้ว ไปเที่ยวเปิดหูเปิดตากันต่อที่สระแก้วกันเลยครับ
จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาวคว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่ครื้นเครงปั๊บปั๊บปั๊บไปกัน
อ๋อทำไมติช่ายังไม่ถึงสักทีเนี่ย โทรหาดีกว่า ฮัลโหลติช่า ตอนนี้ติช่าอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย ฮะ โรงเรียนกาสอนกาศิวิทย์ ไปที่นั่นทำไมล่ะ เอาก็พี่จีรอที่ปราสาทไง เราจะให้พี่จียอนเที่ยวคนเดียวเนี่ยเหรอ อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นแยกกันเที่ยวละกันเดี๋ยวเจอกันภายในสองชั่วโมงละกันนะอืมอืมอืมโอเคเจอกันบาย เอาเที่ยวคนเดียว เที่ยวคนเดียวได้ยังไงแล้วเนี่ย
ไปไปกันดีกว่าเดินเดินทางดีกว่าค้นค้นหาอะไรใหม่ ออกไปลองพบ
ตอนนี้ผมกำลังอยู่ที่ปราสาทสะด็อกก๊อกธมจังหวัดสระแก้วนะถือว่าเป็นปราสาทในยุคแรกๆเลยทีเดียว นะดูความสวยงามของปราสาทตัวนี้เป็นบรรณาลัยนะครับ โอเค
อืม
อากาศตอนนี้ก็ถือว่ากำลังสบายๆเลย เป็นปราสาทที่สวยงามมากใน ศาสนาขอมนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอดีว่าจียอนมาที่นี่ครั้งแรกอะค่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะแบบเที่ยวตั้งแต่ตรงไหน
อ๋อ ยังไม่เคยมาที่นี่รู้จักชื่อปราสาทแล้วเนาะ
แต่ตะก๊อกโทม
อ่าฮะก็รู้ความหมายสะด็อกก๊อกธมไหม
ไม่รู้จักค่ะ
เป็นภาษาเขมร
อ๋อ
อ่ามันสะด็อกเนี่ยแปลว่าอ่าลก
ค่ะ
ก๊อกก็แปลว่าต้นกกสมัยก่อนมีต้นกกแล้วก็ธมเนี่ยเป็นหนองน้ำใหญ่
อ๋อ
อ่าทีนี้เอาอย่างนี้แล้วกันไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวพี่จะพาไปชมแล้วกัน
ค่ะ อ๋อได้เลยค่ะว่าแต่คุณพี่ชื่ออะไรนะคะ
จ้ะ ชื่อบดินทร์ครับ
อ๋อชื่อบดินทร์นะคะ
โอเคครับ
โอเคค่ะพี่บดินทร์ไปค่ะ
ป่ะ ได้ครับโอเค
พี่บดินทร์คะที่นี่คือวัดหรือว่าเป็นวังคะ
ครับ จริงๆเป็นวัดนะครับเป็นสถานประกอบ
อ๋อฮะ
กิจทางศาสนาของศาสนาฮินดู นะครับ
ศาสนาฮินด
ครับศาสนาฮินดูเนี่ยเขาจะนับถือเทพอยู่สามองค์
ู ค่ะ
ใหญ่ๆก็คือพระศิวะพระนารายณ์แล้วก็พระพรหมอย่างปราสาทสะด็อกก๊อกธมเนี่ยจะนับถือพระศิวะเป็นหลัก
ค่ะ
การเปรียบเทียบเนี่ยตั้งแต่เราเดินเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
คือการจำลองจักรวาลตอนนี้เรามาอยู่ชั้นในของตัวปราสาทคือปราสาทองค์ประธานอันนี้คือบรรณาลัยนะ
ค่ะ ค่ะ
บรรณาลัยเนี่ยก็จะเป็นที่เขาก็สันนิษฐานว่าเป็นที่เก็บตำราเก็บพวกวิชาต่างๆไว้ปราสาทที่สะดอกก๊อกถมเนี่ยก็ถือว่าเป็นปราสาทที่เก่าแก่มาก
อืม งั้นเรา
ไปเดินชมกันดีกว่า
ขึ้น เดินชมรอบๆได้ไหมคะ
ได้ครับไปเราเดินชมกัน
มุมนี้วิวสวยมากเลยค่ะ
ตรงนี้เขาเรียกระเบียงคดนะครับตรงนี้
ระเบียงคด
ใช่ เป็นสี่เหลี่ยมเดี๋ยวที่สำคัญเดี๋ยวจะพามาดูอะไรตรงนี้ดีกว่านี่อันนี้สิ่งสำคัญ ที่จะให้ดู
นี่คืออะไรคะ
ที่บอกว่าพอก็ทำพิธีเสร็จพราหมณ์ก็จะเอาน้ำเนี่ย
อือฮะ
มาเทไว้ตรงนี้ นี่ท้องน้องมนพวกจันทานหรือชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะไปรอรับน้ำโอเคนะไป
อือฮะ ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่บอดี้มากนะคะสำหรับความรู้ดีๆนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเจียวจะไปบอกติช่าด้วยนะคะ
ได้ครับ ครับยินดีเลยครับผม
<laughs> สวัสดีคะ
ครับสวัส่ดีครับ
ไปหาติช่าดีกว่า โอ๊ยทำไมติดต่อติช่าไม่ได้อ่ะติช่าอยู่ไหนเนี่ย
อ้าว ฮายพี่จียอนสวัสดีค่ะ รอนานไหมคะ
รอนานสิติช่า
โอ้โห อย่าโกรธเขานะ อย่าโกรธเขานะ อ้าวแล้วพี่ป๋อไปไหนคะเนี่ย
พี่ปอเหรอ พี่ปอบอกว่าเดี๋ยวต้องไปซื้อของฝากให้พี่เอกอะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่ถ้าสมมติว่าเขามาทันก็จะเจอที่สระแก้วอ่ะ
พี่จียอนติช่าพาเที่ยวเองช่าเป็นไกด์ให้ได้เลย
อืม ตรงเนี้ยเหรอ
อืม
ที่นี่มีอะไรน่าดูอ่ะไม่มีอะไรเลยอ่ะ
มีเยอะแยะเลยค่ะ มา ไปกันค่ะ
ว่าแต่มามาแต่งตัวแบบนี้ตั้งแต่กรุงเทพเลยเหรอ
อ่าหนูเข้ากับธีมอะค่ะ หนูเป็นคนที่ชอบเข้ากับธีมอะค่ะ
จริงเหรอ
มาค่ะ
โอเคมีอะไรน่าดูอะที่เนี้ย
เยอะแยะค่ะ มาเร็ว
คุณเปลือกทานค่ะทานเถอะค่ะ อืมอร่อยไหมคะ อร่อยจัง หม่ำมัม
พี่จียอนคะ
ค่ะ
มีคนจะพามารู้จักค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะคือพี่อิ๋วนะ
ดีค่
สวัสดีค่ะพี่อิ๋ว
คะ อันนี้คือพี่จียอนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่จียอน
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะที่โรงเรียนกาสอนกสิวิทย์นะคะก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองท่านคือคุณลุงสมจิตกับคุณป้ามณีที่ได้น้อมเกล้าถวายที่ดินผืนนี้นะคะในเนื้อที่หนึ่งร้อยสิบไร่
ค่ะ
ค่ะ
สามงานแปดสิบเอ็ดตารางวาให้กับทางสมเด็จพระเทพนะคะ
ค่ะ
สมเด็จท่านก็ทรงห่วงใยในเรื่องอยากจะอนุรักษ์กระบือไทยแล้วก็จะช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตนะคะก็เลย
ค่ะ
ให้มูลนิธิชัยพัฒนานะคะมาดำเนินการจัดตั้งโรงเรียนกาสอนกสิวิทย์ขึ้นเมื่อวันที่สิบมีนาคมนะคะสองพันห้าร้อยห้าสิบสองค่ะก็โดยมีจุดประสงค์ก็เพื่อที่จะ ฝึกกระบือไถนานะคะ แล้วก็สอนผู้ที่ต้องการใช้กระบือในการทำการเกษตรได้มาเรียนรู้ที่นี่นะคะ
ค่ะ
หลักสูตรของเราก็จะมีด้วยกันสิบวันค่ะ
เรามีขั้นตอนยังไงบ้างอะคะ
การเรียนของเรานะคะ เริ่มตั้งแต่สร้างความคุ้นเคยกับกระบือตั้งแต่แรกคือพาเขาจูงอาบน้ำ
ค่ะ จูงอาบน้ำ
ค่ะ แล้วก็ใช้ชีวิตเดี่ยวเขาประมาณวันสองวัน หลังจากนั้นก็เริ่มตั้งแต่การแบกของยกของคือกระบือเนี่ยไม่สามารถที่จะจะทำนาเป็นตั้งแต่เกิดนะคะ เราต้องนำเขามาฝึก
ค่ะ
ประชาชนทั่วไปเหมือนกัน หรือบุคคลทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้รับการฝึกหรือการถ่ายทอดมาเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรเป็นนะคะ
ค่ะ
แต่พี่จียอนรู้ไหม
อะไรคะ
ใช่มีอีกกิจกรรมหนึ่งที่พี่จียอนทำ
อะไรคะ
นั่นคือการฝึกจูงกระบือ
จริงเหรอ
อืม
กระบือตัวนี้นะคะจะเป็นกระบือทรงเลี้ยงนะคะ ชื่อเล่นว่าคุณเผือกนะคะชื่อ
คุณเผือก
ชื่อจริงจะชื่อคุณตะเภาแก้วนะคะซึ่ง
โอ้
<laughs> ตอนนี้อายุได้ประมาณแปดปีนะคะ เขาจะเป็นพระเอกของที่นี่นะคะ
พระเอกมีนางเอกไหมคะถ้างั้น
อ๋อพระเอก
นางเอกก็จะอยู่ในคอกอีกทีหนึ่งนะคะ
อ่า
โอเคค่ะงั้นเราไปฝึกพี่จียอนจูงกระบือเลยไหมคะ
ค่ะ
ได้เลยค่ะไปค่ะ
ไปค่ะ
ไปค่ะ
ทางไหนคะอันยอง
บ๊ายบายค่ะ
คุณเผือกอันยอง
ไปค่ะ
คุณเผือกออกมาแล้ว
มาลงมาอ่ะ
คุณเผือกใส่อุปกรณ์ด้วยค่ะ
มาลงมาเร็ว เร็ว
ค่ะก็ขอเดี๋ยวอาจะขอแนะนำก่อนนะคะ คนนี้คือเจ้าหน้าที่ของเรานะคะ
ค่ะ
เป็นปราชญ์หรือว่าเป็นผู้ให้ความรู้ในเรื่องของการฝึกกระบือ ชื่อคุณลุงถวันนะคะ
อ๋อสวัสดีค่ะจียอนค่ะ
สวัสดีครับ ครับผม
โอเคค่ะช่วยพี่หนูนะคะวันนี้เขาต้องการฝึกการจูงกระบือค่ะ
ครับผมจะ
อ่ะ
ต้องทำยังไงอะคะ
เอาวิธีการจับเชือกนะครับ เราก็
ค่ะ
วิธีการตรงนี้นะคะ
จะจับมือขวานะครับ อยู่ข้างขวานะครับ แล้วก็จับจูง
อ๋อเราก็จูงไปเรื่อยๆอ่าโอเคโอเคโอเค
อย่างนี้ อ่านะครับเพื่อเขาจะเดินตาม นะครับ
พี่จียอนสู้ๆ
มาค่ะคุณเพื่อคะ
อ่า
ไปค่ะมา
อ่านะครับอ่
โอ้
อ่าเร็วกันหน่อยกันหน่อยโอ
าเห็นไหมครับ
เก่งม
เค
อันนี้ก็อีกเป็นอีกหนึ่งนะครับ
าก
ในการใช้ภาษาเชือกของเรานะครับ
โอ้
เดินเร็วไป
อ่
โอ้โอ้
แล้วเดินเร็วไปแล้ว
านะครับ
เดินเร็วเดินเร็ว
เห็นไหมครับ
หยุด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 
อ่า หยุดแล้วก็ยอหยุดนะครับ เขาถึงจะหยุดนะครับ
ตอนนี้เรารู้แบบ basic แล้วรู้ basic ของมันแล้วอยากให้พี่จียอนลองขี่คุณเผือกค่ะขี่ไหมคะ
ขี่ อ๋อ ได้ค่ะขี่เลยค่ะคุณเพื่อคะขออนุญาตขึ้นบนได้ไหมคะ
ฮึบอ่า
ขอบคุณพี่อิ๋วนะคะแล้วก็พี่ตะวันด้วยนะคะ
ขอบคุณ
ครับ
ที่ให้ความรู้เรา
นะคะขอบคุณนะ
ผมครับ
ในวันนี้
คะ
ผม
ค่ะ
เราต้องขอบคุณคุณเผือกด้วยค่ะขอบคุณมากนะค
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ะ
ค่ะก็สำหรับโรงเรียนกาสอนกสิวิทย์นะคะ นอกจากจะเป็นศูนย์ศูนย์เรียนรู้ทางด้านเกษตร
ค่ะ ค่ะ
เกษตรกรรมนะคะ ก็ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ที่สามารถเข้ามาทานอาหารหรือไม่ก็ให้อาหารปลาหรือว่าชมฝูงกระบือหรือก็บรรยากาศโดยรอบของเราได้นะคะ ก็สามารถเข้ามาได้ทุกวันนะคะ เพราะว่าเราเปิดทุกวันแล้วก็ถ้าเป็นคณะน้องๆที่อยากจะเรียนรู้เนี่ยก็สามารถ
อืม
ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ก็เดี๋ยวจะอิ๋วจะเป็นวิทยากร
ค่ะ อ๋อ
ในการบรรยายเรื่องราวความเป็นมาของที่นี่ให้นะคะ
ได
อ๋อ
้ เลยค่ะ
มีกิจกรรมมากมายเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วเราก็จะมีเป็นบ่อก๊าซปุ๋ยหมักแล้วก็การทำบ้านดินนะคะ
อ๋
ค่ะ ที่จะสาธิตให้น้องๆ
อ
หรือว่าผู้ประชาชนที่อยากรู้ได้เข้ามาเรียนรู้ที่นี่นะคะ
ค่ะ
ก็
ก็ถือว่าได้ทั้งความสนุกแล้วก็ป่ระโยชน์การเรียนรู้ในวันนี้ไปด้วยอ๋อพี่เจียนชอบแบบนี้ใช่ไหมคะชอบ
ใช ใช่ค่ะ
ชอบ
กิจกรรมแบบบ้านๆใช่ไหม
ชอบค่ะ
งั้นเดี๋ยวฉันมีอีกกิจกรรมหนึ่งที่หนึ่งจะพาไปพี่จะต้องชอบมากเลยเพราะนี่คือสุดจริงๆ
จริงเหรอ
อืม
ทำไมติช่ารู้เยอะจังอ่ะ
อ๋อตอนนี้ไม่มีพี่ป๋อฉันก็เป็น the next leader ไง
ใช่เหรอ
ใช่
จริงปะเนี่ย
จริง
เหรอ
แล้วพี่เจนยังงงอยู่เลยไหมดูดิขนาดดูหน้าคนไม่งงกว่าหน้าคนงง
จริงเหรอ
อืม
อ
อื
ื
ม
มก็ได้ก็ได้ก็ได้
เขาคงเห็นว่าติช่าแบบก็คู่ควรอ่ะเนาะ
อ๋อโอเคก็ได้พี่พี่ปอนี่แบบเสียดายมากเลยอ่ะโอ้โหคุณเผือกค่ะ
คุณบอกฉันไปละ
บายบาย
บ๊ายบายเผือก
มีรอยยิ้ม มีจิตใจที่แสนดีเรารักเมืองไทยรักบ้านเรา
และนี่ค่ะคือลาลุดินแดนมหัศจรรย์
คว้าหัวใจแล้วไปกัน
Journey the Series แก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย